สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับผม นี่ก็อยู่ในช่อง nutmini v สอง แล้วครับผม อ่ามื้อนี้สิมา หามามาซื้อคริปโตครับผมมื้อนี้ มา DCA คริปโตนะครับเนาะ ขายเข้าไปเบิ่งครับผม ผมได้เติมเงินเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ผมซื้อผ่าน พี ทู พี มาครับตัวนี้ เบิ่งราคาก่อนครับผม นี่ผมมีซื้อ ดับเบิลยู ไอ เอ็น กับอ่า เอส เอช ไอ บี เนาะสิบบาทนี่เนาะ สองตัวนี่ครับผมมีซื้อ เบิ่งครับ ผมซื้อไว้ตอนตอนแรกอ่ะ โอ้ราคาลงอย่างคักเลยครับผม เนี่ย สามร้อยห้าสิบกว่ารอบเฮ้ย เห็นบ่ สามร้อยห้าสิบรอบก่อนให้เท่าใดให้สามร้อยกว่าบาท ตอนนี้ลงเหลือร้อยกว่าบาทเหลือแปดสิบอ่า เอาซื้อเพิ่มไปอีกครับผม เป็นการถัวเฉลี่ยนะครับเนาะ อ่าผมมีซื้อตัวนี้ก่อน อ่าซื้อไปเมืองราคาลงยาวๆเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปเลยปึ๊บอ่า ที่นี่ไปซื้ออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ปึ๊บ ซื้อไป หนึ่งร้อย โอเค รอนะครับผม รอแฮนด์แมท อ่าตัวนี้ได้มาแล้วครับอ่า สิบบาทนี่ อ่านี่ก็ได้มาแล้วได้เบิดสุดโตแล้วครับผม ตอนนี้ทุนก็ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท แต่ว่าทุนหลักๆผม รอบก่อนผมเติมเข้าไปหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบแปดแต่ว่ารอบนี้ก็ หกร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็สิบ ตอนนี้ มีเหลืออยู่แปดร้อยกว่าบาท อ่ะ รอต่อไปครับผมรอให้มันขึ้น หวังว่าสิขึ้นกลับไปดิจุดเก่านะจุดที่มันลงมาเนาะ ทำเอ็มดี อ่าให้เบิ่ง รายเดือนไป เบิ่งครับรายเดือน หวังว่าสิขึ้นกลับไปจุดเก่านี่ คันขึ้นกลับไปจุดนี้จั่งค่อยสิขายนะครับเนาะ อ่าไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง สิบบาทสิบบาท เบิ่งครับลงยาวๆเลยปืด หวังหวังว่าสิดีดกลับไปจุดเก่านี่นะครับ ดีดกลับไปจุดนี้ค่อยขายนะครับผม ช่วงนี้ก็ ถัวเฉลี่ยต้นทุนไปเลย DCA ไปเลยแหงลงแหงซื้อไปเลยครับผมเฮาก็สิได้จำนวนเหรียญขึ้นหลายนะครับเนาะ ก็ เสี่ยงดวง เสี่ยงดวงไปดีกว่าซื้อหวย นะครับเนาะ เงินส่วนนี้พร้อมที่พร้อมที่สิเสีย อ่า ตอนนี้ผมก็มี มีเหรียญ ดับเบิลยู ไอ เอ็น นี่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกเหรียญแล้ว อ่า อ่า สิบบาทนี่ก็หนึ่งล้านแล้วครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้าเหรียญแล้ว โอเคครับ ก็มาซื้อเหรียญคริปโตให้เบิ่งนะครับเนาะ ผมยังสะสมสองเหรียญนี้อยู่นะครับเนาะ เดือนต่อๆไปก็สิมาสะสมสิเรื่อยๆครับผมสะสมสุดเดือนเดือนละเที่ยก็พอครับผมบ่ต้องไปซื้ออะไร ซื้อแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ นะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ